สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่อง Note Family ครับโอเคนะครับท่านผู้ชมครับนะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปไม่เกิน 3 นาที ถ้าเกิน 3 นาทีนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคือคลิปนี้นะครับผมก็จะมาบอกว่านะครับตอนนี้นะครับผมได้รับ PIN จากทาง Google AdSense เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือนะครับก่อนหน้านี้นะครับต้องเท้าความก่อนนะครับผมได้ทำ ช่อง YouTube นะครับเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของผมนะครับก็ผ่านเกณฑ์การเปิดสร้างรายได้กับทาง YouTube ทั้งหมดแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้นะครับก็สะสมรายได้นะครับจากทาง YouTube นะครับเกิน 10 ดอลลาร์แล้วนะครับเมื่อเราสะสมนะครับรายได้เกิน 10 ดอลลาร์นะครับทาง Google AdSense นะครับก็จะทำการส่ง PIN นะครับมาในรูปแบบของจดหมายแบบนี้นะครับมาตามที่อยู่นะครับที่ผมนะครับได้กรอกไว้บนระบบ Google AdSense นะครับสำหรับที่อยู่นะครับผมที่ผมกรอกไว้บน Google AdSense นะครับผมใช้ที่อยู่เป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับแต่ชื่อนะครับผมใส่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ นะครับก็เรียกได้ว่านะครับเวลากรอกก็กรอกตามใจชอบเลย นะครับสำหรับ PIN ที่ทาง Google AdSense ส่งมานะครับก็ใช้เวลาในการจัดส่งนะครับประมาณ 2 สัปดาห์นะครับจากประเทศมาเลเซียนะครับก่อนที่เขาจะส่งมานะครับเขาก็ทำการแจ้งให้ผมทราบก่อนนะครับคือแจ้งบนระบบ Google AdSense นะครับว่าเขาจะส่งมาวันที่เท่านี้นะครับถึงวันที่เท่านี้นะครับรวมๆแล้วนะครับก็ใช้เวลาในการส่งนะครับจนถึงมือผมเนี่ยนะครับประมาณสัก 2 สัปดาห์ด้วยกันนะครับที่แรกนะครับผมคิดว่านะครับเขาน่าจะส่งมา ถึงผมเนี่ยนะครับประมาณ 1-2 เดือนนะครับแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับประมาณ 2 สัปดาห์ก็ถึงแล้วนะก็ถือว่าเร็วมากๆนะครับสำหรับการจัดส่ง PIN ของ Google AdSense นะครับโอเคนะครับ จดหมายนี้นะครับหรือว่า PIN ที่อยู่ในจดหมายนี้นะครับสำคัญอย่างไรนะครับอันนี้คือตามความเข้าใจของผมเลยนะครับคือ PIN ที่เขาส่งมาให้เนี่ยนะครับเขาส่งมาให้เพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับว่าเราเนี่ยนะครับมีตัวตนจริงไหมนะครับแล้วก็มีที่อยู่จริงไหมนะครับก็คือถ้าเรามีตัวตนจริงนะครับมีที่อยู่จริงนะครับเราก็เอารหัสที่อยู่ในจดหมายนี้นะครับไปกรอกนะครับเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับว่าเรามีตัวตนจริงนะครับแล้วก็เรามีที่อยู่จริงนะครับไปกรอกยืนยันตัวตนลงบน Google AdSense นะครับโอเคนะครับคลิปนี้นะครับก็มาเพียงแค่นี้นะครับคือตั้งใจว่าจะทำคลิปไม่เกิน3 นาทีนะครับโอเคนะครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้นะครับหากท่านผู้ชมชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ